สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดิลกเอ่อตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่ ครับ คณะวารศาสตร์ ของมก
ดอยบนดอยสุเทพ
ดอยสุเทพดอยปุย
เนาะ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าพี่หมอเนี่ยมีโปรเจกต์ที่ออกจะมาเยี่ยมทางกับ ตัวสมาชิกคนที่พี่หมอเคยพบ พี่หมอเนี่ยเคยพบกับพี่ดิลกที่ไหนยังไง อยากให้พี่ดิลกแนะนำตัวเองก่อนว่าตอนเนี้ย เอ่อเป็นผู้ประกันตนอยู่ไหมทำอะไรอยู่ แล้วก็เจอผมยังไงคิดยังไงกับการรณรงค์ที่ผ่านมาทั้งหมดครับ
ครับ
สั้น
พอดีเคยเปิดดูทีวีเนาะเคยเห็นพี่หมอที่ระยองเห็นแกถอดเสื้อใส่สโลงแล้วยังบอกกับญาติว่านี่คนบ้าที่ไหนมาตามอะไรชูป้ายเนาะ
ๆเออครับ
พอตามแกไปเรื่อยๆอ๋อคนนี้เขารณรงค์เกี่ยวกับประกันสังคมมันก็เลยตามเขาตามในเพจที่แกประกาศ แล้วก็เคยเจอแก
เจอเจอกันครั้งแรกที่ไหนฮะ
ครั้งแรกที่ เราแอบถ่ายรูปเขาที่เขาไปนั่งอยู่หน้าทำเนียบนะที่เขามาพา
สะพานชมัยมรุเชษฐ์
สภามรุเชษฐ์ใช่ครับ แล้วก็เลยได้ถ่ายรูปแกแล้วก็แอบส่งไปใน Messenger ให้แกแล้วจากนั้นก็คุยกันก็รู้
ติดตามมาตลอด แล้วก็ไปกันหลายที่เนาะเราไปกันทั้งแบบที่ไหนบ้างครับ
ติดตามมา ทำเนียบ
แล้วก็
แล้วก็ที่กระทรวง
กระทรวงแล้วที่ไหนอีกครับ
แล้วก็ที่ที่คุณแลมโบ้อยู่นะเขาเรียกอะไรตรงนั้นอ่ะ
ครับ ตัว เอ่อที่กพลเดิม
อ่านั่นแหละ
เป็นสำนักงานปลัดสำนักงานนายกแล้วที่ไหนอีกครับ
ครับ
รัฐสภาไปด
รัฐสภาไป้แล้วเคยเคยเข้าไปเป็น
วยเนาะ ก็ไปมาแล้วพี่พี่ดิลกก็กลับมาอยู่ที่เชียงใหม่ใช่เนาะมาใช้ชีวิตประจำวัน
ครับผม ครับ
รู้รู้สึกยังไงกับการเรียกร้องของเราผมขอโทษนะครับ ขอขอถอดแมสหน่อยพี่ดิลกครับ
ได้ได้ครับ ครับครับ
ก็
คือคือตอนนี้ผม อยู่ในมาตราสามเก้าเนาะแต่ตอนที่ที่ทำงานอ่ะก็คิดว่ามาตราสามสามสำหรับผมก็ดีนะเราเป็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะเราก็ได้สิทธิ์รักษา
ครับ
ก็โอเคระดับหนึ่งแล้วก็ลาออกจากงานก็มาอยู่มาตราสามเก้าก็ส่งไป ตามปกตินี่แหละแล้วก็ใช้สิทธิ์เกี่ยวกับการรักษาแต่โดยโดยส่วนตัวเนี่ยก็
ครับ
ก็ไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรกับประกันสังคมนะแต่เห็นพี่น้องในกลุ่มที่เขาเดือดร้อนแล้วก็แย่ที่เขาอยากจะได้ตังค์เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่าการแก้กฎหมายของผู้ใหญ่เขานะมันมันช้า
อ่ะอย่างนั้นฝากแบบถึงผู้ใหญ่หน่อยสิครับ
เอ่อฝากถึงผู้ใหญ่ที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับประกันสังคมที่ก็ที่ว่าอะไรอย่างจับกังหนึ่งหรือจะเป็นเลขาหรือใครอะไรก็แต่นะฮะช่วยท่านดำเนินกฎหมายให้มันไวหน่อยกว่านี้เพราะพี่น้องเขารอเงินจากท่านเยอะนะเงินของเขาอ่ะเขาก็อยากได้คืนนะนะครับพี่
ใช่ ในคลิปนี้พี่หมอก็เลยอัปเดตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพี่หมอได้รับข้อมูลมาจาก ตัวของ เอ่อเลขาธิการจริงๆอ่ะเขาต้องยื่นตัวครม.เข้าครม.เมื่อเดือนธันวาไปแล้ว
ครับ
มกราตอนเนี้ยตัวส่วนตัวพี่หมอยังก็ยังไม่ได้ข่าวเนาะ
ครับ
ก็พี่ดิลกคิดว่ายังไงครับว่าการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้เนี่ยมันจะสำเร็จลุล่วงเป็นไปตามกรอบเวลาไหม
ผมว่าเตะถ่วงนะครับพี่ เพราะว่า
<laughs> ครับ
มันก็มีผู้ใหญ่เหนือผู้ใหญ่ไปนะก็พูดตามสเต็ปอ่ะ
ครับ แล้วคิดว่ามันจะได้ปีหกหกอย่างที่เขาวางกรอบไว้ไหม
เขาเขาหลอกพวกพี่หมอหรือเปล่าเพื่อเพื่อพี่หมอไม่ต้องไปหาเขาบ่อยๆจริงๆนะในสมาชิกที่ตั้งกลุ่มกันไว้นะ
ครับ เราเราเราพวกเราควรจะทำยังไงดีครับ
เราน่าจะรวมตัวกันสักครั้งใหญ่ๆเลยในกลุ่มของเราเนี่ยช่วยออกกันมารณรงค์เราจะอยู่ในในห้องแชทเลยไม่ดีแล้วครับแล้วเราก็ทะเลาะกันเองเรามาทะเลาะกับสปสดีกว่าเงินของเราเราต้องได้คืนครับ
อืม อืมอืมอืม
ถ้าเราไปรอเขาไปทิ้งเขาก็ก็บอกว่ารออยู่ในระหว่างดำเนินการจะส่งอะไรตีความในกระบวนการของเขามันลำบากเขาเขาอยู่ในสภาเอานอกสภาอย่างพวกเราดีกว่าพร้อมใจลงมาเลย
อืม ครับ
นัดวันกันทำกิจกรรมสักครั้งหนึ่งให้มันกลุ่มเราให้มีคนรู้จักเราจะได้มีสมาชิกเพิ่มเยอะๆครับ
ใช่ ไม่งั้นมันก็ไม่ขยับเขยื้อนเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ยังไม่เห็นเมื่อวานเป็นเมื่อวานวันอังคารเนาะ
ครับ
ซึ่งมีประชุมครม.มีคนที่ชื่อที่วาศิวากรนั้นเขาแจ้งมาว่า มีการส่งเข้าไปในครม.เดี๋ยววันนี้พี่หมออัปเดตแล้วเดี๋ยวทำคลิปให้อีกทีนึง
ครับ
ก็มันยังมีข่าวหนึ่งคือเรื่องแบบตอนนี้ผู้ประกันตนเนี่ยตอนสมัยเรารณรงค์ปีที่แล้วมีสิบเจ็ดล้านเกือบสิบเจ็ดล้าน
ครับ
ตอนนี้เป็นยี่สิบสามล้าน
ยี่สิบสามใช่
พี่ดิลกคิดว่าไงฮะกับยี่สิบสามล้านนี้
ยี่สิบสามล้านนี่เงินมหาศาลนะครับเป็นเงินของเราที่เงินของเราที่ไปไปเกื้อกูลเจื้อจุ
เงินมหาศาลเออ คนยี่สิบสามล้านเนาะเอาแบบคนละสักสองสามร้อยอ่ะใช่ไหม
เออ ครับ ใช่เป็นเงินเท่าไหร่
ใช่แต่ว่าพี่ดิลกบอกว่ามันเพิ่มเนี่ยมันไปเพิ่มในมาตราสี่สิบเนาะ
ใช่
มันเพิ่มจากรู้เนาะเยียวยาแบบยี่สิบเก้าจังหวัดสีแดงเยียวยานักร้องศิลปินพี่ว่าเขาเขาจะยั่นยืนมั่นคงไหมคนที่เพิ่มมาอีกห้าหกล้าน
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่ มาตราสี่สิบผมว่าอันตรายนะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
เรายังลำบากเลยสามสามสามเก้าเนี่ยนี่คือคือมาตราหลักเลยนะของประกันสังคมเรายังแย่แล้วคุณไปแจกมาตราสี่สิบถ้าเยอะแยะเลยเหมือนคุณไปให้กองเชียร์คุณอ่ะ
เออ ไม่หมายหมายหมายความว่าไอ้คนที่เข้ามาเขาจะส่งเงินต่อไหม
ไม่ไม่ส่งอยู่แล้ว
<laughs> เออครับ
วันผมช่วงโควิดน่ะญาติพี่น้องผมก็ไปลงชื่อจ่ายคนละไม่กี่บาทแล้วได้ต้องห้าพันเขาก็เอาแต่ให้ส่งต่อเขา
ครับ อย่างนั้นเราต้องมาดูกันครับเพราะว่าจริงๆพี่หมอนะครับชอบ การที่สมาชิกเราเพิ่มขึ้นมันก็เหมือนกับเป็นการแชร์วงใหญ่อันนึงเป็นการกองทุน
ใช่
ป้องกันความเสี่ยงอันนึงเนาะเหมือนเราซื้อประกันแล้วเหมือนกับหลักประกันก็คือเหมือน
ใช่
คนที่รวมเงินกันเหมือนสมัยโบราณคนจีนนะครับกับประกันภัยก็คือคนจีนที่ออกทะเลไปไกลๆไปค้าขายสินค้าเขาก็รวมเงินกันใครเรืออับปางเรืออะไรเขาก็จ่ายนี่ก็เหตุผลเดียวกันเนาะเพราะงั้นนะเราก็มาลุ้นกันว่าไอ้คนที่เพิ่มมาห้าหกล้านคนจะส่งต่อหรือเปล่าก็หวังว่าเขาจะส่งต่อเนาะ
ครับ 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 ส่งต่อก็ดีครับรัฐบาลได้มีรายได้แต่แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจคุณก็รู้อยู่นะ
<laughs> ครับครับ ครับครับ
เฉพาะมาตราสามเก้านี่สี่ร้อยกว่าบาทก็จะแย่อยู่แล้วนะ
ครับครับเนาะพี่ก็ส่งอยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทงั้นก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการนะครับก็คือพี่มาเจอพี่หมอเนี่ยมาเจอพี่ดิลกที่เชียงใหม่
ใช่ใช่ ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยในอีก สองสาม วันเราก็จะไปเที่ยวที่ต่างๆพี่ดิลกจะพาพี่ไปแล้วก็จะไปเยี่ยม ผู้ประกันตนคนอื่นด้วยนะครับเดี๋ยวพี่หมอจะติดต่อไปตามที่มีอยู่นะครับคนที่มีอยู่ก็
ใช่ครับ
อาจจะไปเยี่ยมแล้วก็สัมภาษณ์กันเพื่อที่จะแบบไปคุยว่าเราจะทำยังไง
ครับ
เป็นการ แชร์ความคิดเห็นกันแล้วก็ทำให้พี่น้องเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป
ในกลุ่มใช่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 ครับก็ดูตัวอย่างลุงลุงอะไรนะที่มาจากโคราชอะ
ลุงชาญ
ลุงชาญเนี่ยนะแกก็เป็นนักต่อสู้คนหนึ่งถ้าถ้าถ้าเราในกลุ่มเรามีอย่างนี้สักร้อยคนประกันสังคมก็เหนื่อยแหละครับ
ใช่ ใช่เพราะงั้นเดี๋ยวพี่หมอก็จะตะเวนตะเวนไปแต่ละคนแล้วก็
ครับ
สร้าง ตัวคนที่ออกมาเรียกร้องด้วยกันเนาะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ดิลกมาก แล้วก็ ขอให้ทุกคนแบบว่าต่อสู้แบบพวกเราสองคนนะครับ พี่หมอบูรณ์และพี่ดิลกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ